สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักไว้ทุกคนค่ะ เจอกับ krukoy .com ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนชั้นป .หก ได้เรียนรู้เรื่องของความหมายของโปรแกรมการนำเสนอข้อมูลใช่ไหมคะ และวันนี้ครูก้อยนะคะให้เห็นหน้าตาของโปรแกรมนำเสนอข้อมูลค่ะ เป็นโปรแกรม PowerPoint นะคะ สองพันสิบ ค่ะงั้นนักเรียนมาดูหน้าตาของโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบ นะคะ มีหน้าตาและก็ลักษณะอย่างไรค่ะ
โปรแกรม PowerPoint นะคะ เป็นการนำเสนอได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอตัวอักษร ภาพ หรือเสียงนะคะ โดยตัวโปรแกรมนั้นสามารถนำสื่อเหล่านี้นะคะ มาผสมผสานกันได้นะคะ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ลักษณะของโปรแกรม PowerPoint นะคะ จะทำงานในรูปของภาพนิ่ง หรือว่าสไลด์นั่นเองนะคะ คือเอกสารเดี่ยวๆที่แสดงสิ่งต่างๆ ตัวอักษร กราฟ ตาราง รูปภาพหรืออื่นๆค่ะ สามารถแสดงสไลด์ลงบนแผ่นกระดาษ หรือเครื่องฉายข้ามศีรษะได้ด้วยนะคะ หรือว่า Overhead นั่นเองนะคะ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะครูก้อยจะนำเสนอเอ่อชื่อของครูก้อยนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะพิมพ์ชื่อครูก้อยเข้าไปนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวอักษรแล้วก็ชื่อของคุณครูนะคะ เคลื่อนไหวนะคะ ดูนะคะ ครูกำลังพิมพ์ว่าคุณครูสุชาดาชัยวันนะคะ นั่นคือชื่อจริงค่ะ และก็ชื่อเล่นนะคะว่าครูก้อยนะคะงั้นให้นักเรียนดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ลักษณะการทำงานของมันด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ นักเรียนคุ้นหน้าคุ้นตากับหน้าตาของโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบ นะคะ บางคนนะคะอาจจะรู้จักแล้วนะคะใน ตอนป ห้า นะคะ แล้วก็ป หก นะคะครูก้อยมาทบทวนนะคะ ให้นักเรียนได้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มาลงลึกในในรายละเอียดนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะครูก้อยได้ให้นักเรียนรู้จัก ส่วนประกอบแล้วก็หน้าต่างของโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบ กันค่ะ นักเรียนเข้าไปเรียนรู้ได้จาก Google Form นะคะ เช่นเดิมนะคะสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องของการเข้าเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำใบงาน การเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะคะที่ตามลิงก์ที่ครูก้อยส่งให้นะคะ ถ้าติดขัดหรือติดปัญหาตรงไหนนะคะทักครูก้อยได้เลยค่ะ แล้วก็เราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ